MTV Fast Forward
ทำหน้าที่ครับ ฝ่ายฝ่าย sound เราชอบมากไม่ต้องมานั่งกดปุ่มแล้ว มีเรียบร้อยของจริง
กดเสียงเขาแรงเลยเนี่ยคือแบบว่าหืมหูนี่แบบว่า
นะ
อ่าค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่กับ
โอเค
ทีมนักแสดง
จากนะครับ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical
เป็นชื่อละครเวทีที่ยาวมากเลย
ครับ
The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับโอเคจึงมีชื่อที่ยาวกว่านี้อีก ที่ยาวที่สุดอะไรนะครับ มี เอ เอฟ อะไรด้วย
ชีเบรก
เอกเนกเสนอ
The Legend ครับ เพราะสำเนียงไม่ค่อยได้แล้วไง
อ๋อ
ให้ฮาวเวิร์ดเขา
โอเค
โอเคค่ะ
ก็ถามถึงเรื่องของระยะเวลาดีกว่าว่าตั้งแต่เริ่มพูดคุยว่า
ครับ
เอ้ยเอ่อสนใจมาทำไหมจนกระทั่งได้ซ้อมได้อะไรเนี่ยนานแค่ไหนครับ
หลายเดือนมากแล้วค่ะ
สาม
หลายเดือนมาก
ต้องอย่าบอกว่าสนใจไหมคือขอลองเขา
นะ
น่าจะประมาณสามเดือนได้ครับ
สามเดือนได้
casting ด้วยอะไรด้วยจนจนจนโชว์นะครับ
เหรอฮะ
สามเดือน
สามเดือนจนถึงตอนนี้
ฮะ
ถึงตอนนี้ใช่ค่ะ
สามเดือนนี่คือตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่ casting มาเสร็จปุ๊บได้แล้วนี่คือซ้อมกันตลอดต่อเนื่องมาทั้งสามเดือนเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
จะมีมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ที่ยังยังไม่ได้เริ่มครับ casting เสร็จแล้วก็เว้นไปช่วงหนึ่งในการ
ค่ะ
ครับ
ดูดูนักแสดงว่าตัวไหนน่าจะเหมาะกับ
อืม
กับเอ่อละครตัวไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่
สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาเริ่มกัน
ใช่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ซ้อมมาตลอดมาเรื่อย
อืมซ้อมเป็นยังไงยังไงบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่จะซ้อมช่วงแบบเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันธรรมดาถ้าเกิดใครว่างพี่เขาก็จะจัดตารางอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นซ้อมเป็นแยกเป็นเมือง
แยกคนละเมือง
แบบปากกาก็ซ้อมด้วยกัน
อ๋อจริงเหรอ
เอกก็ซ้อมด้วยกันใช่เพราะว่ามันอารมณ์คนละแบบกันไงคะ
ครับ
แบ่งฝ่ายกันอย่างนี้เลย
เพราะว่าสองเมืองนี่มันไม่เจอกันอยู่แล้ว
ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ๆ
จะมีแค่เขาคนเดียว
มีแต่ผมคนเดียวที่ไปสองเมืองเลย ไม่รู้ดีนะไม่ดี มาสี่วันติดเลย เขาแยกกันวันละอาทิตย์ละสองวัน
อ๋อ
แล้วอย่างนี้คือต้องแยกแยกกันซ้อมใช่ไหมเพราะว่าแบบแต่มันค่อนข้างดูแบบว่าต้องใช้จินตนาการสูงเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างเช่นแบบเพ้อฝันชี้พูดกับนกพูดกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเออแล้วอย่างนี้ต้องเตรียมตัวซ้อมยังไงกันบ้างแต่ละบทที่จะให้เข้ากับอินในบทของแต่ละคนอะไรเงี้ย
ต้องบอกผู้กำกับเก่งค่ะ พี่สังเก่งมากค่ะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่
ยังไงบ้างคะอธิบาย
ก็
ค่อยๆปรับ
ใช่ แล้วแต่ละแต่ละคนอย่างที่บอก character มันต่างกันนะคะ แต่ละเมืองต่างกันแต่ว่าพี่จังสามารถจะทำให้ทั้งทุกคน
เหมือนเหมือนพี่เขาดึง
character ได้
ดึงออกมาดึง character ของตัวเองออกมา
ใช่
อย่างพวกผมเป็นตัวละครลับเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอขอพูดหน่อยไง
ตัวละครลับมีบทบาทนะขอร้อง
ครับผมก็คือเหมือนอย่างพวกเราเป็นตัวละครลับเนี่ยสองคนเนี่ยพี่เขาจะดึงในมุมลับๆออกมา แล้วก็เป็นความลับเหมือนเดิม
เวลาเข้าฉากปุ๊บก็ต้องไปแอบอยู่
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ดึงในมุมลับๆของผมอย่างเดียว
ครับ
ชวนผมเล่นวินนิ่งด้วยครับ
โอ้โห
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ทำอะไร
นี่เป็นวิธีการของพี่สั่งมาใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ก็แบบเหมือนกับว่าให้ผ่อนคลายวินนิ่ง
คือ
ต้องมีเล่นวินนิ่งกัน
อ่า
โอ้เด็กข้างนอกเลย
คือจริงเรื่องนี้สรุปว่าเราเป็น backstage ครับไม่ใช่ครับตี๋
แล้วเรื่องที่แต่ละคนหนักใจ แบบว่าตอนได้บทมามีแบบเฮ้ยฉากนี้ฉันต้องบู๊ฉากนี้ฉันต้องแบบมีหนักใจบ้างไหมครับ
อืม
เอาเอาใครก่อนดี เอาเอาลูกโป่งก่อนแล้วกัน
หนักใจไหมอะคะก็คืออย่างจริงๆแล้วตัวละครในในเมืองตะกาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ทุกอย่างตามเหตุผล แต่ว่าสำหรับพายอาร์เนี่ยจริงๆไม่ได้ชื่อพายอาร์ค่ะ ชื่อ สามจุดหนึ่งสี่
หนึ่งห้าเก้าสองหก
ไม่ใช่สามจุด
ใช่จริงๆ
สามจุดหนึ่งสี่หนึ่ง
ชื่ออย่างนี้จริงๆค่ะ แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่พายอาร์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกมากที่สุดในเมืองนี้เขาก็เลยอยากจะให้ใครๆเนี่ยเรียกเขาว่าพายอาร์มากกว่าที่จะชื่อเป็นตัวเลขแบบคนอื่น แล้วก็การที่เขาได้เป็นคู่หมั้นกับพันหนึ่งเนี่ยเป็นการเป็นการประเมินของเมืองนี้ว่าเราเหมาะสมกัน เพราะว่าลูกโป่งเนี่ยคือพายอาร์เนี่ยเขาเป็นลูกของประธานเมือง
ครับ
ค่ะ ซึ่งพันหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้การประเมินสูงสุดอันดับหนึ่งซึ่งเราเหมาะสมกันเพราะว่า perfect ทั้งคู่
พันหนึ่ง perfect ทั้งคู่
แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่พายอาร์เขาเป็นคนมีความรู้สึกไงคะเขาก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการจับคู่กันด้วยแบบการประเมินอย่างเงี้ยมันใช่ความรักหรออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นก็จะเป็นในเป็นใน
คือคือจะเข้าไปตามธีมของเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
การรักอย่างไม่มีเหตุผล
ครับ มีดิ มีเหตุผลในเรื่องของ
มีเหตุผลทุกอย่างเลยแต่ว่า
ในเรื่องของหลักการ
แต่ว่าไม่ได้รักกันจริงๆ
แต่ไม่ใช่ความรู้สึก
อ๋อโอเคโอเค แล้วเรื่องหนักใจของคนอื่นอีก
ใช่ใครมีเรื่องหนักใจ
พี่บอยดีกว่าเพราะเขาต้องไปสองเมือง
ผม ค่อนข้างหนักใจเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นมันอยู่ในการปรับตัวมาช่วงช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เริ่มหนักใจเหมือนกันเพราะว่า character พันหนึ่งค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรครับอย่างที่บอกว่า คือส่วนตัวผมเองเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะ
ให้เอาตัวเราจริงแล้วคุณเอก
เออคือไม่คือทุกคนผมว่าทุกคนมีพื้นฐานความเป็นเอกเขนกในตัวหมดเลยและตะกาเนี่ยค่อน
เยอะด้วย
ก็เป็นทหารด้วย
เขาเป็นคนที่เขาเป็นอันดับหนึ่งไงคะเขาก็เลยต้องแบบ
ฮะ มีระเบียบ
strict มากทุกอย่างอะไรเงี้ย
แล้ว แล้วทุกอย่างจะต้องเป็นแบบเป็นสูตรเป็นคณิตศาสตร์
ไม่มีอารมณ์
ไม่มีอารมณ์
มีแต่แบบ
ทุกอย่างตอบเป็นเพราะว่า
ไม่มีเสื้อยืดเลยมีสูท
อ่ะเดี๋ยวขอขออีกทีเผื่อจะห้าอันนี้
เออเออ
เดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์กันก่อนเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์แผนนี้ก่อน
ต่อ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 
ก็จะจะรู้สึก
ผ่านมุกผ่าน
หนักใจ
มีมีเพื่อนแล้วพี่มีเพื่อน
นิดนึง
มีเพื่อนแล้วไม่ของผมหนักกว่าเดียวไม่เป็นรู้เรื่องเลย
ตัวนี้ก็จะมีพัฒนาการนะครับพัฒนาการเพราะว่าเป็นเป็นเป็นคนเดียวที่ต้องข้ามมาอีกเมืองหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็มาซึมซับความเป็นอีกเมืองหนึ่งกลับไปเมืองของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยมันมีเรื่องราวนี้
ชีวิตจริงเป็นคนมีระเบียบป่ะครับ
มีครับแต่ไม่ไม่แบบไม่เป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
แปลว่า
ไม่ได้เป็นคน
ไม่เป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่คนนี่คืออะไร
อีกครึ่งหนึ่งเป็นหมา
เฮ้ยกัดตัวเองก็ได้
เอ้ย
ไม่ได้แล้ว
เออก็ได้ก็ประมาณนั้น
เองฮา
ก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นแบบมีความซื่อสัตย์เหมือนหมาอย่างงี้ใช่ไหมจะบอกว่าน่ารัก
ใช่